สวัสดีค่ะ ช่วงเข้าครัวกับป้าเล็กวันนี้มาทำกับข้าวบ้านๆกันค่ะ เมนูแกงส้มแตงโมอ่อนกุ้งนะคะ พริกแกงก็จะมีหอมแดงกับพริกสดนะคะ ในส่วนของพริกใช้พริกสดหรือพริกแห้งก็ได้ค่ะ
ที่เป็น
แต่วันนี้ป้าเล็กเลือกใช้พริกสดนะคะ
แบบยังไงคือซื้อหมดเลย
เพราะว่า
เสื้อใส่
ชอบในกลิ่นของเขานะคะ พริกสดเขาจะมีความหอมอยู่ในตัวของเขาค่ะโขลก
เรื่องที่ ถูกโฉลกกัน
หอมแดงกับพริกจนละเอียดแล้วก็ใส่กะปิลงไปนะคะ
มันแตกต่างประเทศ เราจะพูดให้กันและกันได้เข้าใจมันเลยเป็นการฝึกภาษาอังกฤษฝึกภาษาแล้วพอเราได้พูดคุยข้างนอกมีเพื่อนข้างนอก มันทำให้เรามั่นใจ
ใส่กะปิลงไปแล้วโขลกให้เข้ากันกับพริกแกงของเราค่ะ
แล้วการฟังบอกการฟังสำเนียงคือสำคัญ เพราะว่าแต่ละคน มาแต่ละประเทศสำเนียงสิบ่คือกัน
เสร็จแล้วเราก็จะใส่
เขาก็ออกสำเนียงไทยเขาก็ออกสำเนียงเขา
ปลากระป๋องนะคะป้าเล็กก็ใช้ปลากระป๋องในการทำน้ำแกงอีกแล้วค่ะทุกคน
ยุโรปก็จะออกสำเนียงทางยุโรป แต่ว่าสำเนียงทางยุโรปก็จะฟังง่าย
ก็ใช้แต่ตัวของปลากระป๋องนะคะ ใส่ลงไป ในส่วนของน้ำปลากระป๋องเราเอาไว้ใส่ในน้ำแกงค่ะ เมนูแกงส้มนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำกินบ่อยๆค่ะ อร่อย เข้ากับบรรยากาศหน้าหนาวนะคะ เปรี้ยวๆ เค็มๆ หวานๆนะคะ ก็คือ3รสค่ะ เปรี้ยวนำนะคะ สำหรับของป้าเล็กเนาะ ก็จะปรุงรสชาติเปรี้ยวนำค่ะ แล้วก็เค็มตาม หวานตัดด้วยหวานนะคะ โขลกพริกแกงเสร็จแล้วเรามาหั่นแตงโมอ่อนกันเลยค่ะ ป้าเล็กได้แตงโมมาอ่อนมากนะคะ สดด้วยแล้วก็อ่อนด้วยนะคะ ถ้าเขาทั้งสดแล้วก็อ่อนแบบนี้นะคะ ทำอะไรกินก็อร่อยค่ะทุกคน เพราะว่าเขาจะมีความหวานอยู่ในตัวนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ สำหรับแตงโม วันนี้ก็จะ ออกมานะคะ ทำข้างล่างค่ะ เพราะว่าแก๊สหมดนะคะ ก็เลยได้ลงมาทำข้างล่างเนาะ ก่อเตาถ่านนะคะทุกคน ในระหว่างที่เราเตรียมทุกอย่างนี่เราก็ควรจะตั้งน้ำแกงไว้บนเตาด้วยนะคะ เพราะว่าเราทำทุกอย่างเสร็จน้ำก็เดือด นะคะ นี่นะคะ เราตั้งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำแกงของเราก็เดือดพอดีเลยนะคะ ก็แกงหม้อนี้ก็ประมาณ2ถ้วยใหญ่ๆนะคะ ใส่แตงโมอ่อนลงไปนะคะ ก่อนจะใส่ลงไปเราควรล้างทำความสะอาดนะคะ แต่ก่อนจะหั่นนะคะ ป้าเล็กแนะนำว่าให้ล้างทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยนำมาหั่นนะคะ หลังจากนั้นก็ล้างซ้ำอีกรอบเดียวก็พอแล้วค่ะ น้ำปลากระป๋องนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ เพิ่มความหอมและสีก็สวยด้วยนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็นำน้ำแกงนะคะ ลงไปละลายในครกค่ะ ละลายพริกแกงก่อนใส่ลงหม้อนะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายนะคะ การที่เราละลายพริกแกงก่อน พริกแกงของเราจะไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ ถ้าเรานำพริกแกงที่โขลกแล้วลงหม้อเลยก็จะละลายยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจับตัวกันเป็นก้อนเนาะ เสร็จแล้วเราก็นำมาเทลงหม้อได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเหลวๆแบบนี้ค่ะ นำน้ำแกงของเราล้างครกได้เลยค่ะ ใส่พริกแกงเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ รอนะคะ รอจนแตงโมของเราสุกค่ะ มาเช็คกันดูนะคะว่าแตงโมของเราสุกแล้วหรือยัง ยังไม่สุกนะคะ ปิดฝาไว้อีกแป๊บนึงค่ะ เตาถ่านนะคะ ก็จะไม่ทันใจเหมือนเตาแก๊สเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ รอบนี้รับรองว่าสุกแน่นอนค่ะ ดูซิสุกแล้วค่ะ ก็ปรุงรสได้เลยนะคะ ด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ ทุกคนก่อนจะแกงส้มนะคะ เช็คมะขามเปียกของตัวเองก่อนค่ะ เพราะว่ามะขามเปียกแต่ละสายพันธุ์ความเปรี้ยวไม่เท่ากันนะคะ ของป้าเล็กก็จะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ค่ะ ทุกครั้งที่แกงก็จะใส่น้ำมะขามเปียกเยอะมาก หลังจากนั้นก็ปรุงรสต่อด้วยน้ำปลาค่ะ ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ในส่วนของน้ำตาลเราจะใช้น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ส่วนตัวป้าเล็กจะชอบน้ำตาลทรายค่ะ เพราะว่ามันง่ายดี กะก็ง่ายค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาชิมรสชาติกันเลยค่ะ ยังจางอยู่นะคะ ขอเพิ่มทุกอย่างค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ชิมอีกครั้งค่ะ โอเค อร่อยแล้วค่ะ ปิดฝาไว้ให้เดือดนะคะ เพราะว่าพอเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่กุ้งค่ะ ก็เดือดแล้วนะคะ เราก็นำกุ้งที่เตรียมไว้มาใส่ได้เลยค่ะ กุ้งนะคะ เขาจะสุกเร็วมากๆนะคะ พอใส่แล้วนะคะ คนๆดู พอกุ้งสุกก็ยกลงได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเอาไว้นานกุ้งแข็งแล้วจะไม่อร่อยนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูแกงส้มแตงโมอ่อนกุ้งของป้าเล็กค่ะ น่ารับประทานไหมล่ะคะทำง่ายด้วย ลองทำทานกันดูนะคะ